วันนี้เป็นตุลาคมปีพุทธศักราช 2554 ได้พาคณะญาติโยมไปกราบคารวะ ไหว้พระกันพระอาจารย์ ทรงครูกิติสุวรรณวัฒน์พระอาจารย์ของวัดป่าแมวซึ่ง ได้ข่าวว่าขณะนี้โดนน้ำท่วมหนักนะอันนี้คือสภาพที่ไปถึงแล้วนะก็รอบๆบริเวณ นะตรงฐานของ นะพระธาตุนะองค์เก่าก็น้ำขัง นะท่วมเต็มเพราะว่าตอนที่น้ำขึ้นมากๆได้ยินว่าเหลือเฉพาะตรง ลานโบสถ์ลานศาลาเท่านั้นนะนอกนั้นก็ท่วมหมดนะจึงได้รับความ ลำบากมากในการเป็นอยู่
เป็นภาพที่หาดูได้ยากมาก ไปเห็นน้ำเขาก็อยากเข้าห้องน้ำ ชุดว่ายน้ำเด้ยกหารถคือบอกมา ชุดว่ายน้ำไหม คือบอกมาน้ำยุ่งหนารถไหม คือบอกลงมา ยังอยู่ไปไว้เห็นยังไม่เอามาหรอก แมงเตาเรียกพักนี่ล่ะ เป็นผู้อยู่ดอก
รถเสียน้ำ
โอ้ยคิดว่าไป หลับอร่อย
อยู่เป็นสะ ไปยังหอดแน่นอนอร่อย อีแขก
เข้าไปนั่งอยู่ล่างสูง ตุ้ม
ไปว่ะ
กี่พันธา ตุ้ม
เดี๋ยวค่ะ
ไทยเล่นจะลั่นไทยเล่นจะลั่น
มาไทย ไม่พอแน่ มาคือเลย เป็นดี บ่ไป เอามันจมดินอยู่น้ำตั้ง จมดินแล้วเนาะน้ำมันบกแล้วเนาะ ไปเลย สุกสุก
แม่น้ำ
กินกันนั่นสุกกินกันนั่น เอานี่แม่หมอกกล้องนี่แม่ ใครเนี่ยเป็นไงวะ นี่คนนี้ โอ้ผม ห่อยเสียเอามันจมดินอยู่น้ำตั้ง
โน่นโน่นโน่น
จมดินแล้วเนาะน้ำมันบกแล้วเนาะ ไปเลย สุกสุก
แม่น้ำ
กินกันนั่นสุกกินกันนั่น เอานี่แม่หมอกกล้องนี่แม่ ใครเนี่ยเป็นไงวะ นี่คนนี้ โอ้ผม
ห่อยเสีย
โน่นโน่นโน่นนั่น
นั่น หามาก็หามาเพื่อเจ้าของเพิ่นนำแน่เด้อ
นั่นล่ะ
นี่หลอดไฟลอยองลงเลย
สถานการณ์น้ำท่วมนี้เกิดขึ้นที่ วัดป่าแมว อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานี ซึ่งน้ำได้ขึ้นท่วม ในระดับที่ การไปมาลำบากมาก มีขี้โคลน
เชิญเสด็จบัดนี้เลย
เนี่ยมือยกเนี่ยตีลังกา
ถ้ามันเงาหักเอียงหน่อยต้นเอียง ต้นแค่นี้ ผมจะไปรับเขาเลย นี่ ก็หายก็
ผู้ขายังมาตรวจ ยังมาตรวจผู้ขา
ยังมาตรวจกับ
ลมมาเนี่ยซึ่งยังสบาย
ลมโชยขึ้นมาก็ตื่น
มันก็ลงหัวคนเดียว
เจริญพรโยม
นี่ ลมโชยขึ้นมาก็ตื่นขึ้นมาอีก
วัดตนวัดโตนขอดังมา
ดังคม
เดี๋ยวกัน
ให้คนออกไปทางข้างนอกไป
กระดูกกระดูกกระดูก มานะลงเขาประหยัดเลยอุ้ยพันล็อกไว้เลย พันล็อกไว้เลยได้ไหมนะล็อก
อ๋อผู้ใดมาเกี่ยวเขาเนี่ยเกี่ยวตา
สมณะมา อุ้ยไผ่สอนมีชูไว้เด้อ
แสบเจ้าอีได้ขึ้นนี่ดอกตัดทำ
นี่ เยี่ยวใช่ปะนี่ไผ่เล่นชูผู้อื่นนี่ละถึกมากับดัก
นี่ย่อใส่บาท
ที่แบบเยี่ยวใช่ปะ นี่เยี่ยวใช่ปะ ตัดคอ
ไปไหนลงไปไหน ไป นะ ไปพอดีลงไป
เดี๋ยวบอกมาแล้ว
อ่างอบหนวดนี่
นี่น้ำหอม
ห่างแล้วเว้ย ตะกี้มันเป็นตะเบิ้งกว่านี้
ในบัตร ซุ่มขี่ตัวมันเป็นจั่งซี้
เฮ้ยกี่ตัว
ระวังอยู่เด้อ
โอ้ผมใช่นะครับตอนนี้ เป็นเวลาน้ำท่วมของนครสวรรค์นะครับ ไปปิดน้ำเลยปิดน้ำเลย
ถือดิ นี่ไปทายเขาเจ้าดักปลา
มึง เงี้ยลูกน้องน้ำเชื่อ
นี่ไปทายเขาเจ้าดักปลาได้หอยตัวนึง
โอ้ยอันนี้
นี่เด้บัวน้ำเลยนี่ นี่น้องน้ำเลยนี่เนี่ย
ว่าน้องตาเนาะ
น้องวัดเด้
รับไป
นายนางด้วนจมหนีบุ้มบุ้มจุ้ม คือคงใหม่ทั้งหมดเลย อุ้ยจะด้านจับงูเนาะ
ตัวเนี้ย
งูเสือนี่ตีหัวมันเก็บมาหอดนี่
มีเวลาบ้างไหม จะอธิบายให้ฟัง แค่อยากมีแฟนสักคนก็มักเจอคนหักหลัง ก็เลยเริ่มต้นบ่อยครั้ง มีเส้นทางเหมือนคนหลายใจ คนแรกก็ได้น้ำตาคนต่อมาก็เพิ่มความพ่าย คือความเป็นไป ที่อยากให้เธอรู้ ไม่ได้เจ้าชู้เพียงแต่เสียรู้คนบ่อย ประวัติด่างพร้อยหัวใจไม่มีที่อยู่ พยายามจะมีคนรักก็พลาดที่คบคนลวงเป็นคู่ หลายรักหลายคนเจ้าชู้